ทำแบบนี้เก็บเห็ดไว้ได้เป็นปี คลิปนี้จะนำเสนอการถนอมอาหารเห็ดให้เก็บไว้กินได้นานๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องครูจารุณีด้วยนะคะ ล้างเห็ดให้สะอาดใส่หม้อนำขึ้นตั้งไฟ คนเล็กน้อยเพื่อป้องกันติดก้นหม้อ เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีค่ะ จะมีน้ำออกมาจากน้ำจากเห็ดออกมานะคะ ประมาณนี้ อีกสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้ว แพ็คใส่ถุง รอให้เย็นแล้วก็เข้าช่องฟรีซได้เลย เป็นการถนอมอาหารเห็ดให้เก็บไว้กินได้นานๆ นี่เป็นเห็ดรวมนะคะ เห็ดก่อ เห็ดตะไคร้ อันนี้เห็ดน้ำแป้ น้ำเริ่มจะออกมาเยอะแล้ว เราไม่ต้องเติมน้ำ น้ำจากเห็ดจะออกมา อันนี้หน้ามอมค่ะ โอเค ใช้ได้แล้ว ปิดไฟ รอให้เย็นแล้วแพ็คใส่ถุง เข้าห้องฟรีซ สามารถเก็บในห้องฟรีซได้นานเป็นปีหรือหลายปี ก็ได้เลยนะคะ เมื่อจะใช้สามารถเอาออกมาละลายแล้วก็ปรุงอาหารได้หลายชนิดตามที่ต้องการเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ